สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะเดี๋ยวผมก็จะมาแจกไฟล์เทมเพลตอีกแล้วนะครับ เทมเพลตที่ผมจะมาแจกในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นเทมเพลตที่ไว้ขึ้นสถานที่แบบนี้ครับ อ่า ก็จะเป็นแบบไอคอนเด้งขึ้นมา แล้วก็มีข้อความเด้งบอกว่าเป็นสถานที่ไหนอะไรยังไง เพื่อนๆก็เอาไปใส่ในคลิปแบบท่องเที่ยว เวลาเราอยู่ที่นู่นที่นี่อะไรเงี้ย เพื่อนๆก็เอาเทมเพลตตัวนี้เนี่ยไปวางใส่แล้วก็ใส่เป็นชื่อสถานที่ ชื่อจังหวัด ชื่ออะไรก็แล้วแต่นะ แล้วแต่เพื่อนๆเอาไปใส่ได้หมดเลยนะ ไฟล์ที่ผมแจกในคลิปนี้นะครับมันเป็นไฟล์เทมเพลตนะครับ มันสามารถแก้ไขส่วนต่างๆได้ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมจะมาเปิดไฟล์เทมเพลตตัวนี้ให้เพื่อนๆดูนะครับว่ามันปรับแก้ไขยังไง มันปรับแก้ไขยังไงได้บ้าง แล้วก็มันใช้งานยังไงนะครับ เดี๋ยวไปลองดูที่วิธีการใช้งานกันเลยครับ สำหรับคนที่กำลังมองหาไฟล์เทมเพลตต่างๆ ผมมีไฟล์เทมเพลตมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์ เทมเพลตหัวเราะแบบยูทูบเบอร์ เทมเพลตปุ่มกดติดตาม และเทมเพลต lower third โซเชียลมีเดีย ไฟล์เทมเพลตทุกรูปแบบสามารถปรับแก้ไขเองได้ทั้งหมด และทุกไฟล์มีคลิปสอนใช้งานแบบละเอียด ใครสนใจไฟล์เทมเพลตนี้กดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้เพื่อดูตัวอย่างและรายละเอียด หรือทักมาหาผมได้ทุกช่องทางเลยนะครับก็อันดับแรกนะครับให้เพื่อนๆทำการดาวน์โหลดไฟล์ตัวนี้ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ทำการแตกไฟล์ได้เลยนะ พอโหลดมาแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นไฟล์แบบนี้ใช่ไหมกดคลิกขวาแล้วก็แตกไฟล์หรือ extract here ลงที่นี่อะไรอย่างเงี้ยเลยนะอ่าประมาณนี้แล้วก็รหัสแตกไฟล์เนี่ยเดี๋ยวเพื่อนๆดูคลิปไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะมีรหัสขึ้นอยู่ตรงมุมมุมจอนะเพื่อนๆก็เอารหัสมาใส่ แล้วกดตกลง อ่าแค่นี้แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้ามา อันดับแรกเลยนะครับก็คือให้เพื่อนๆทำการติดตั้งฟอนต์คณิตก่อนนะถ้าเกิดใครยังไม่มีนะแต่ถ้าเกิดใครมีแล้วก็ข้ามขั้นตอนนี้ไปได้แต่ถ้าเกิดใครยังไม่มีเนี่ยคลิกที่ลิงก์ตัวนี้นะแล้วก็ทำการติดตั้งให้เรียบร้อยนะสำหรับคนที่มีฟอนต์คณิตเรียบร้อยแล้วก็เข้ามาที่โฟลเดอร์นี้นะ ในคลิปนี้เนี่ยมันจะมีสองไฟล์นะครับสองไฟล์นี้เนี่ย มันจะต่างกันที่แบบไอคอนของมันเดี๋ยวผมจะมาเปิดให้ดูนะว่าสองไฟล์นี้มันต่างกันประมาณไหนนะอ่ะก็ให้เพื่อนๆไปที่โปรแกรม Premiere Pro ได้เลยนะพอมาที่โปรแกรม Premiere Pro แล้วเนี่ยให้เพื่อนๆหาแถบกราฟิกด้านบนนะครับหาคำว่ากราฟิกนะมันจะเป็นแบบ Workspace ของกราฟิกนะแล้วมันก็จะมีด้านข้างตรงนี้เนี่ยให้เพื่อนๆเอาไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมานะเอาไฟล์ที่โหลดมาอย่างเงี้ยสองไฟล์ตัวนี้เนี่ยให้เพื่อนๆลากคลุมนะครับแล้วก็ลากมาใส่ในแถบ Essential Graphic ตรงนี้ได้เลยนะแล้วก็รอกระพริบนิดนึง อ่ะพอมันกระพริบเนี่ยให้เพื่อนๆทำการเลื่อนหานะครับ อ่ามันจะชื่อว่า Lower Third อ่าเนี่ยครับ Lower Third วี เก้า นะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น วี เก้า และที่ผมทำมาสำหรับ Lower Third นะไฟล์เทมเพลตต่างๆที่ผมทำแจกเนี่ยผมก็จะพยายามรวบรวมเป็นหมวดหมู่นะไอตัวไฟล์อันนี้เนี่ยมันจะอยู่ในหมวดหมู่ของพวก Lower Third นะผมก็เลยอ่าตั้งชื่อว่า Lower Third เป็น วี เก้า แล้วเดี๋ยวผมจะลากลงมาทั้งสองไฟล์ให้เพื่อนๆดูเลยนะอ่าวิธีการใช้งานก็คือลากลงมาที่ไทม์ไลน์อย่างนี้เลยนะผมลากมาเลยสองตัว อ่า แล้วก็สำหรับวิธีการแก้ไขเนี่ยก็คือให้เพื่อนกดที่ตัวเทมเพลตตัวนี้นี่แหละกดมันเลยนะแล้วมันก็จะเด้งมาที่แถบ Edit อ่ะก่อนที่จะไปแก้ไขเนี่ยเดี๋ยวผมจะลากสองตัวนี้มาซ้อนกันแล้วก็เดี๋ยวผมจะเลื่อนตัวนี้ลงให้เพื่อนดูนะครับว่ามันต่างกันที่ตรงไหนอ่ะความต่างของมันเนี่ยมันจะเป็นแบบประมาณนี้เพื่อนๆลองดูนะ มันจะขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหม ความต่างของสองตัวนี้ ความต่างเนี่ยมันต่างกันแค่ไอตัวโลโก้อันนี้เนี่ยอย่างไอตัวบนเนี่ยมันจะเป็นแบบ ไอตัวไอคอนมันเนี่ยตัวโลโก้มันอ่ะมันจะ เออเนี่ยครับผมเลื่อนให้ดูดีกว่าจะได้ อธิบายแล้วมันอาจจะอธิบายยากนะ <laughs> ไอตัวบนเนี่ยที่มันเป็นเหมือนปักหมุดเนี่ยไอตัวไอคอนปักหมุดมันเนี่ย มันจะเป็นแบบเอ็นไปเอ็นมาเอ็นไปเอ็นมาอะไรอย่างงี้นะอ่าถ้าเกิดเล่นเนี่ยถ้าเกิดลองเล่นดูอ่ะมันจะเอ็นไปเอ็นมา แต่ไอตัวล่างเนี่ยมันจะเป็นแบบนี่ครับเพื่อนๆเห็นไหม มันจะเป็นแบบ กระโดดกระโดดกระโดดแต่กระโดดแบบนุ่มๆนะเออผมทำมาให้เพื่อนๆเลือกใครจะชอบแบบไหนเนี่ยเพื่อนๆก็ลองเลือกดูอย่างไอตัวล่างเนี่ย มันเป็นแบบ เออเออผม พูดไม่ถูกอ่ะเออมันเหมือนแบบมันกระโดดอ่ะแต่มันกระโดดแบบนุ่มๆอ่ะมันเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะ <laughs> ไอตัวบนอ่ะมันก็โยกไปโยกมาโยกไปโยกมาแบบน่ารักน่ารักนะอ่าแต่ผมจะปรับให้ดูแค่ตัวเดียวเพราะว่าสองตัวนี้เนี่ยมันปรับเหมือนกันนะผมก็เลยเลื่อนออกไปก่อนอ่ะมาที่ตัวนี้นะ อันดับแรกเลยเนี่ยถ้าเกิดเรากดที่ตัวมันเนี่ยมันจะเด้งมาที่แท็บ edit ใช่ไหมอันดับแรกเลยเนี่ยมาถึงเพื่อนๆก็คงจะอยากจะแก้ชื่อมันนั่นแหละเพราะว่ามันเป็นเทมเพลตที่ไว้บอกชื่อสถานที่ใช่ไหมอันดับแรกเลยเราก็จะพิมพ์ว่าอะไรดีอ่ะอืมพิมพ์ว่าอืมเอาเป็นชื่อสถานที่แล้วกันเป็นอะไรดีเกาะล้านแล้วกัน เกาะล้านจังหวัดชลบุรีอ่าประมาณนี้พอเราเปลี่ยนชื่อเสร็จแล้วใช่ไหมบางคนเนี่ยอาจจะอยากเปลี่ยนฟอนต์แต่ถ้าเกิดใครไม่อยากเปลี่ยนฟอนต์ก็ใช้ฟอนต์คณิตตัวนี้ไปเลยก็ได้นะมันก็โอเคนะแต่ผมจะชอบใช้ฟอนต์ตัวนี้เพราะว่าผมซื้อมา ผมก็อยากจะใช้ให้มันคุ้มอ่าตัวนี้ฟอนต์สวยแล้วเราก็จัดขนาดปรับอะไรให้เรียบร้อยเลยนะอ่านี่ครับปรับขนาดได้อ่าผมอาจจะ ไว้ขนาดสักประมาณนี้ พอเราปรับขนาดได้เรียบร้อยแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นตำแหน่งข้อความถ้าเกิดฟอนต์บางฟอนต์เนี่ยมันอาจจะขึ้นบนไปล่างไปซ้ายไปขวาไปเนี่ยเพื่อนๆสามารถเลื่อนได้นะเนี่ยครับเลื่อนได้ เลื่อนขึ้นบนลงล่างซ้ายขวาอะไรเงี้ยได้หมดเออลองเลื่อนกันดูแล้วก็สีตัวข้อความเนี่ยใครอยากเปลี่ยนสีก็ได้นะแต่ผมคิดว่าสีดำมันก็โอเคแล้วแหละ ก็ใช้สีดำไปแต่เปลี่ยนสีได้ใครอยากเปลี่ยนก็เปลี่ยน แล้วก็ขนาด บี จี เนี่ยไอ้ขนาดอันนี้เนี่ยมันคือขนาดของไอ้สีขาวๆที่เป็นพื้นหลังของตัวข้อความนะเออเดี๋ยวผมจะก๊อปข้อความนี้มาชุดหนึ่งแล้วกันเพื่อให้เห็นว่าข้อความยาวๆแล้วก็เราจะเลื่อนขนาด บี จี เนี่ยเพื่อนๆลองเลื่อนดูเห็นไหมอ่าใครมีข้อความยาวขนาดไหนก็ลองใส่กันไปข้อความใครยาวขนาดนี้ก็ได้ เห็นไหมแต่ผมจะลบออกไปก่อนข้อความ อ่าข้อความผมมีแค่นี้ผมก็เลื่อนตัวนี้เข้ามาแค่นี้ ปรับแบบง่ายๆเลยอ่ะตัวเทมเพลตอ่ะ คือถ้าเกิดใครใช้เทมเพลตข้อความปกติที่ซื้อจากผมไปแล้วหรือเทมเพลตอื่นๆที่ซื้อจากผมไปแล้วหรือเทมเพลตก่อนหน้านี้อะไรเงี้ยพวกนี้เนี่ยมันก็คือไฟล์เทมเพลตอ่ะมันก็ปรับแก้ไขอะไรได้ทั้งหมดนั่นแหละมันก็แบบง่ายๆอ่ะการใช้งานมันก็ไม่มีอะไรยุ่งยากเลยแล้วก็พอเราปรับขนาดเรียบร้อยแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นสี บี จี ใช่ไหมสี บี จี เพื่อนๆก็เปลี่ยนได้ใครอยากเปลี่ยนให้มันเป็นสีเดียวกันแบบโลโก้อะ ลองดูมันจะเข้าไหมอืมเข้าไม่เข้าหรืออยากเปลี่ยนเป็นสีอะไรอ่าเราก็ลองเปลี่ยนกันดูเห็นไหมเปลี่ยนได้หมดแต่ผมจะเอาเป็นสีขาวแล้วก็เอออันดับต่อมาก็จะเป็นสีโลโก้อ่าไอโลโก้นี่ก็เปลี่ยนสีได้นะถ้าเป็นเล่นไปไม่ใช่ว่าเปลี่ยนไม่ได้อ่ะ นี่ครับ สวยงาม ผมชอบสีน้ำเงิน ผมก็จะใช้เป็นสีน้ำเงินก็ได้อะ พอเราปรับเสร็จหมดทุกอย่างอ่ะมันก็จะปรับได้ทั้งหมดประมาณนี้ใช่ไหม พอถึงขั้นตอนที่เราจะใช้เนี่ย ให้เพื่อนๆมาที่แท็บ Effect Control นะ แล้วก็มาที่ motion ตรงนี้นะ แล้วเราก็ทำการย่อตรงนี้ได้เลย หรือใครอยากจะได้ใหญ่ๆ เล็กๆ ยังไงก็แล้วแต่นะ ผมก็จะเลื่อนมาไว้ตามตำแหน่งที่เราต้องการอย่างเงี้ย หรือใครจะไว้แบบด้านบนอย่างนี้ก็ได้นะ ด้านบนตรงนี้ก็สวย หรือใครจะไว้แบบประมาณนี้ ประมาณนี้ก็ได้ ก็แล้วแต่สามารถวางได้หมด อ่า ลองเพลย์ดูนิดนึง ปึ๊บ นี่ เห็นไหม ไอตัวโลโก้เนี่ยมันก็จะแบบปึ๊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 บไป สองตัวนี้เนี่ยมันก็ ต่างกันที่โลโก้ เพื่อนๆชอบแบบไหนก็ลองไปเลือกโลโก้กันดูนะ นี่ เป็นไง พอเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยประมาณกี่วิเนี่ย เดี๋ยวผมดูก่อนแล้วมันก็จะมีออก อ่า ประมาณ เก้าวิ สิบวิเนี่ย มันก็จะเด้งออกนะ มันมี transition ออกด้วยนะ อ่า ลองเพลย์ดูไปให้จบ นี่ มันก็จะเด้งออกอย่างนี้ เดี๋ยวผมเปลี่ยนสีโลโก้สักนิดนึงดีกว่า เอาเป็นสีแจ่มๆไปเลย สีนี้ สีเหลืองแล้วกัน อ่า จะได้เห็นชัดๆ ประมาณนี้ นี่ โอเคนะ โอเคเลยอ่ะ หรือใครจะให้ใหญ่ๆ เล็กๆ ยังไงก็ลองปรับกันได้นะ นี่ครับ ลองไปวางกันดู ผมคิดว่าถ้าเกิดเป็น vlog ท่องเที่ยวหรือเป็นคลิปไปสถานที่ต่างๆ อะไรเงี้ย ยังไงก็เหมาะเอาไว้ใช้ได้เลยนะสำหรับไฟล์เทมเพลตตัวนี้นะ ใช้ง่ายก็คือลากวางที่ไทม์ไลน์แล้วก็แก้ไขแค่นั้นเองนะ เพื่อนๆก็ลองเอาไปใช้กัน ก็จะประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับไฟล์เทมเพลตไว้ใส่พวกชื่อสถานที่เป็นเทมเพลตแบบใส่ข้อความบ่งบอกตามสถานที่ต่างๆอะไรเงี้ยเพื่อนๆก็ลองเอาไปใช้ลองเอาไปใส่กันได้นะสำหรับไฟล์เทมเพลตตัวนี้นะแล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้ไฟล์เทมเพลตแบบไหนอยากให้ผมปรับปรุงยังไงอยากให้แก้ไขอะไรตรงไหนหรืออยากได้รูปแบบยังไงอะไรเงี้ยเพื่อนๆสามารถลองคอมเมนต์มาบอกผมใต้คลิปนี้ได้นะว่าเพื่อนๆอยากได้ยังไงอยากได้แบบไหนก็สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันครับใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ครับฝากเพื่อนๆคอมเมนต์มาไว้ใต้คลิปนี้หน่อยนะครับว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับมันก็จะเป็นกำลังใจดีๆสำหรับผมที่จะไว้ทำไฟล์เทมเพลตพวกนี้มาแจกเพื่อนๆอีกในอนาคตนะผมก็จะพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นไฟล์เทมเพลตที่ผมพอจะทำได้นะผมก็จะพยายามทำมาทุกอย่างที่เพื่อนๆต้องการนะเพื่อนๆอยากได้แบบไหนอยากได้ยังไงอยากให้มีปรับตั้งค่าอะไรยังไงอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์มาแนะนำผมได้นะว่าอยากได้อย่างนั้นอย่างนี้อยากได้ตัวยังไงอยากได้เทมเพลตขึ้นอะไรอยากได้แบบไหนลองคอมเมนต์มาก่อนนะถ้าเกิดผมทำได้ผมทำมาแจกฟรีแน่นอนนะครับแล้วก็ผมขอแนะนำสำหรับไฟล์เทมเพลตที่ผมทำขายหน่อยแล้วกันนะครับผมมีไฟล์เทมเพลตขายอยู่หลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟล์เทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์ไฟล์เทมเพลตหัวเราะไฟล์เทมเพลตปุ่มกดติดตามไฟล์เทมเพลต lower third โซเชียลมีเดียต่่างๆนะครับผมมีขายอยู่หลายรูปแบบนะครับแล้วก็รูปแบบต่างๆเนี่ยเพื่อนๆสามารถแก้ไขได้เองทั้งหมดเลยนะครับปรับแต่งได้เองทั้งหมดเลยนะแล้วก็ทุกไฟล์เนี่ยมีคลิปสอนการใช้งานแบบละเอียดทั้งหมดเลยนะครับใครสนใจไฟล์เทมเพลตพวกนี้นะครับเพื่อนๆสามารถดูรายละเอียดทั้งหมดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเพื่อนๆจิ้มที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเพื่อดูตัวอย่างแล้วก็รายละเอียดที่คลิปวิดีโอนั้นๆได้เลยนะครับสุดท้ายนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับคลิปต่อไปเนี่ยผมจะมีอะไรเจ๋งๆมาแจกเนี่ยหรือคลิปต่อไปเนี่ยผมจะมาสอนอะไรนะครับฝากเพื่อนๆคอยติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ครับไปแล้วครับสวัสดีครับ